ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็มาส่งเรือกันที่ จังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอแม่จัน แม่จันเนาะ
ครับผมไม่จันครับ
เป็นเรือขนาด8 ศอกนะครับ เป็นเรือสแตนเลสแท้ทั้งลำนะครับผม304นะครับ ก็ มีแท่นเครื่องให้นะครับ นะท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0817744693 นะครับ ผมก็จะปิดหัวปิดท้ายมาให้เลยนะครับกันเรือจมนะครับ นะครับผม นี่นะครับ ทำโป๊ะหัวท้ายมาให้เลยนะครับ ทำที่วางแคร่นะครับ เจ้าของเรือก็ใส่ กระดานนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็ขอบคุณนะทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ